เราไม่บอกไม่รถไม่ต้องล้างบอกไม่ล้างรถแล้วก็ไม่เติมลม
สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกับรายการเสนอหน้ากับยานี่ค่ะป้าแขกถูกยุบช่องไปเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ามีคอนเทนต์มาเสนอใหม่
ลมคือห้ามยุ่งเลยไม่ยุ่งกับเรื่องลมยางเราเลย เราไปวัดลมยางมันมาทีไรเขาอ่อนทุกทีเลย ไม่รู้สึกว่าไม่เป็นไร
นี่ระหว่างที่ป้าแขกหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
เติมเองเราเติมเอง
ไปขโมยกระเป๋าพี่เขามา
แล้วเราก็มีที่วัดลมเราเอง
สงสัยมานานแล้วว่าหิ้วอะไรนักหนานึกว่าแบกก้อนหินมาทำงานค่ะ
เรารู้ว่าอ่อนเราเอง เรารู้ว่าเราอ่อน คือเราเคยเติมเราอะวัดที่เราเรียบร้อยแล้วพอไปเติมที่มัน
เดี๋ยวดู ดูสิ หลายคนก็คงอยากรู้ว่ากระเป๋าพี่เขามีอะไรกัน
ครั้งแรกเราไปแล้วมันแบบลม
เริ่มดูจากช่องแรก
เฮ้ยถ้าทำอะไรลม
ไม่มีอะไรค่ะ
นั่นเติมลมยางที่ปกตินะ
ช่องต่อไป
แต่พอพอหลังเราไปเติมยางวัดดู
ก็ไม่มีอะไรค่ะ
ไปแล้วมันอ่อนมาแบบ
แต่งหน้าก็ไม่ค่อยแต่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่พี่เขาแบกแบกมาเนี่ยแบกอะไร
มันต่างกันเลยอะไอ้ไอ้ตัวเกณฑ์ลมมันอะ
หนูว่าหนูเป็นคนบ้าของฟางแล้วนะคะ
มัน มันไม่ใช่มาตรฐานนั้นนะ
ยังสู้ป้าแขกไม่ได้เลย
แล้วทำไมลมออกมาอ่อนขนาดนั้นอ่อนลงเยอะเลยแหละ
เซฟใส เอามาทำไมคะงงใจ
เราเราไปวัดเนี่ยเหลือไม่ถึงสามสิบ
อ๋อพี่เขาอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การทำงานค่ะเผื่อต้องแพ็คเอกสารเนาะ
เออ เราวัดที่นี่ก็ไม่ถึง แล้วทำไมรู้สึกแล้วมันอยู่ยังไง
อ๋อ อันนี้โอเคก็
ต่ำเยอะ
power bank จำเป็นจำเป็น
อะ
กระเป๋าตังค์สีชมพู มีอะไรอยู่นะอ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ไม่บอกอยู่แล้ว อยู่ที่ตรงเสาโท
มีมีมีเป็นแบงค์ดอลลาร์
บอกอยู่แล้วถ้าอะไร
น่าจะเอาไว้รับโชค
ใช่ แต่ว่าไม่ถึงว่าตัวเครื่องเติมลมอะ
สายชาร์จ
ที่วัดมันอะ
บวกกับแมสเอ๊ะเหมือนกลิ่นเน่าๆเหมือนกันนะคะแต่แบบไม่จับดีกว่าเดี๋ยวหนอนติดมือ
เวลามันเติมแล้วอะมันจะต่ำกว่า ของปกติ ไม่รู้มัน แล้วมันทำแล้วลูกค้าอื่นยังไง
อันนี้ อ๋อ อายไลเนอร์ เอาไว้แต่งหน้า เราต้องสวยตลอดเวค่ะ
คือเรารู้สึกมันอ่อน
และ
เพราะว่าพอ
เวลาหิวป้าแขกก็เก็บไว้กินค่ะ
ขับรถไปมาพวงมาลัยเปิดปุ๊บเรารู้เลยเอ้า
อ๋อมีลิปสติกด้วย
ยางอ่อน
หมดอายุหรือยัง อ๋อ ยังไม่หมดค่ะ
ก็สูบเองแล้วก็ที่วัดลมเรา
สองพันยี่สิบสอง ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะป้าแขก และก็ยังมี อ๋อ มาสคาร่า ซึ่งดูแล้วเหมือนแห้งๆ ไม่รู้หมดอายุหรือยังเช่นกัน
ก็ดูที่
กับเอกสารบลาบาบาค่ะ
ไอ้ ตาไม่ได้ใส่แว่น
โอ้โห ดูนางค่ะ
ไอ้ นั่นไปตั้งเกือบสองพันโล
นี่ระหว่างนางไม่อยู่นะทุกคนอย่าไปบอกนาง
ถ่ายมันเกือบสองพันโล
มีแป้งพับ มีอ๋อ มีแป้งมีแป้งเหมือนยังไม่ได้ใช้ด้วย
ดูที่ เพราะว่าเดินทางไกลกันว่าไอ้ที่ทางไกลไม่รู้จะกี่ร้อยโล
ปกติ นางทาแป้งมันบนใบหน้าเวลาแต่งหน้าที่เห็นทุกคนเห็นว่ามันติดนะคะแล้วก็แบบเอกสารนู่นนี่นั่นน่ะหนอดูสิดูสิ
ตอนแรกนึกก็เป็นหลักร้อยแต่ดู เห็นว่ามันเป็นหลักร้อยมันไม่ใช่เป็นหลักพัน หลักพันกว่าโล เกือบสองพันโล
มีปากกา แล้วก็ขนมบางทีก็มีเปลือกไม่ทิ้ง ไม่รู้ว่าหนอนเนี่ยใช้กระเป๋าไปหรือยังยังไม่รู้ และช่วงนี้โควิดค่ะ เราก็ยังต้องพกเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือนะคะ เอ๊ะแต่ดูสภาพแล้วเหมือนมันถูกคนนิ่งเลยค่ะ ทุกคนลองสังเกตดีๆนะคะ ไม่ไหวติงค่ะ ใช้ได้จริงอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ช่องที่หนึ่งผ่านไป เรามาดูช่องที่สองกันดีกว่า อุ๊ย มีบัญชีต้องสาสมควรต้องขโมยดีไหมคะ น่าจะมีประมาณล้านกว่าพูดเลย
เดี๋ยว
กรมสรรพากรต้องเข้านะคะ หยอกหยอกลาเล่นลาเล่น ก็วันนี้ ขโมยแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้ค่อยส่งคลิปเนี้ยให้นางดูตอนที่ค้นกระเป๋านางเสร็จแต่อุ๊ยมีช่องมีช่องข้างๆค่ะ อ๋อ อันนี้มีบัตรเติมน้ำมัน เป็นบูก๊าซ อ๋อ มีกุญแจค่ะ คือกุญแจอะไรไม่รู้ ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ ก็คือก้อนหินที่น้องสาเนี่ยสงสัยมาตลอดที่นางพกเนี่ยก็คือใช้ได้จริงอยู่แค่ประมาณไม่เกินอย่างสองอย่างอะค่ะ ที่คิดว่านะคะ ความจำเป็นของน้องสานะคะ น่าจะเป็น power bank แมสก็คืออาจจะเป็นช่วงนี้โควิดเนาะจำเป็นต้องพกไปไหนตลอดเวลา แต่ซักหรือยังอันนี้ไม่รู้ เผลอๆที่นางใส่น่าจะติดโควิดง่ายกว่าไม่ใส่ค่ะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ที่ใช้อยู่จริงได้หรือเปล่า น้องก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็กระเป๋าที่ไม่มีตังค์อยู่จริงค่ะ อันนี้แฟ้มจำเป็นไหมเรื่องงานก็โอเคอะค่ะ อืมเรามาแยกจำพวกเนาะ แล้วก็ของกินเพื่อเวลาเพื่อนหิวก็ต้องรู้จักแบ่งปันนางเป็นคนน่ารัก อ่า เราก็มาจัดประเภทหมวดหมู่เนาะ นี่ความสวย ความสวยแล้วก็อันนี้เรื่องเอกสารค่ะ ก็อันเนี้ยรีวิวกระเป๋าที่มันดูว่าหนักแต่เพียงเท่านี้ รายการเสนอหน้ากับป้าแขกถูกยุบไปแล้วนะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย แล้วก็ยังไม่จบค่ะ ปอลอ ก็ทิ้งมันไว้เงี้ยเนาะเพราะไม่ใช่กระเป๋าน้อง ก็วางเงี้ยแหละ ถ้าเกิดใครมาเห็นคลิปนี้สามารถมาหยิบของที่ไม่ใช่ของน้องแต่เป็นของป้าแขกนะคะ สามารถก็คือถือว่าบริจาคไปเนาะใจ
มาม
อุ๊ย
ไม่อยากตัก
ลืมไปค่ะ เราเจอช่องอะไรช่องหนึ่งที่เขย่าแล้วเหมือนมีอะไรหนาๆอยู่ในกระเป๋านางมีซ่อนค่ะ
ไอ้นี่ด้วย
น่าจะมีของดีอยู่ภายในเราไปดู ว้าย
ฟาดกินนั้นอื่นไม่ได้เลย
ถุงอะไรดูเปล่ามาก ว้าย ที่เห็นว่าโฆษณาเข้าบ่อยๆ ไม่ใช่เพราะอะไรค่ะ นางไปทำดีมาค่ะ ไปบริจาคเลือดมาที่สภากาชาด แต่เลือดไม่สามารถทำอะไรนางได้ค่ะ อ่า มีพกของ
อร่อยเลยอะ
ร้อนค่ะร้อน จับพระไม่ค่อยได้ เครื่องรางของขลังค่ะ ที่เห็นโฆษณาเข้าอยู่บ่อยๆ เป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง อ่า ดูก่อน เนี่ย ต้องมีคนรักคนหลงนี่เป็นเพราะที่ป้าแขกมี เอฟ ซี เยอะๆนี่ มีอะไรบ้างนะ อ๋อ บรมครูหมอชีวกกุมารพักค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ แล้วก็ มีซองเขาเรียกน่าจะเป็นยันอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ น้องขอไม่ตอบแล้วกันนะคะ สีแดงๆ อ่ะ มียันจีนด้วย เห็นไหมคะ น่าจะเก็บไว้นานมากแล้วอะค่ะ เพราะว่าดูดูดูเรือน เหมือนจะเป็นของวัดหนองหอยหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจใครเป็นผู้รู้ช่วยมาตอบในคอมเมนต์ด้วยค่ะ โอ้โห ดู ดูแบบพลาสติกกรอบมาก อันนี้น่าจะเป็นพระพิฆเนศหลักเมืองค่ะ อ่านางพกไว้เยอะมาก โอ้ ดูดูค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ อ่า ก็จะได้ในเรื่องของศิลปะการพูด นู่นนี่นั่นเนาะ การสื่อสาร อ่า นี่ค่ะ เป็น เป็นจี้แบบจีนๆนะคะ โอ้นางพกทุกศาสตร์ทุกชาติ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ร้อนค่ะ ขอไม่จับนานนะคะ ร้อนมาก มือพองเลยเนี่ย สายสิญจน์ อันนี้ก็พระค่ะ พระ โอ้โห พระรุ่นใหม่ต้องมี memory ติดมาด้วยนะคะ ต้องมีจี โอ้ เหนียวมาก สงสารท่านน่ะ เหมือนไปปิดตาท่านหรือเปล่า น่าจะมีคลิปลับอะไรอยู่ภายในนี้ โอ้ ก็ถ้าใครดูไลฟ์สดอันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาประมูลพระได้เลย ก็เริ่มตั้งแต่ สิบ บาทแล้วกัน <laughs> นี่นะคะ อันนี้ทุกองค์นะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่องค์นี้อันเดียว เราก็มีเป็นเข็ม อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ เรื่องความรู้ก็คือน้องสาวไม่มี เอาเฮฮาพอ แล้วก็หลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ ขอถุง เออ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาแล้วพบเห็นพี่เขา รบกวนช่วยซื้อบริจาคถุงผ้า หรืออะไรที่มันดีกว่านี้ถามว่าพี่เขามีตังค์ไหมมีค่ะ แต่เขาไม่ชอบ เขาเป็นคนที่อยู่แบบพอเพียงมาก สงสารถุงมากเลย แล้วก็ตอนเนี้ยสงสารมือน้องด้วยไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่า จะยืมอันนี้ก็ไม่ได้ ยังถูกคนนึงถึงตอนนี้อยู่เลยค่ะ ก็ ก็ถ้าใครแบบสนใจสามารถมาประมูลของทั้งหมดในกระเป๋าป้าแขกได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ยานี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เก็บเองเนาะป้าแขก
หากชอบคลิปที่ป้าแขกทำอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ